สวัสดีครับ มาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับผม มาเริ่มต้นประเด็นแรกด้วยบทสัมภาษณ์ของฟานไดค์หลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลชนะเบิร์นลีย์กันนะครับ เรื่องแรกฟานไดค์เปิดเผยว่าเกมล่าสุดที่ลิเวอร์พูลชนะเบิร์นลีย์นักเตะลิเวอร์พูลได้พยายามทำทุกวิถีทางแล้วจริงๆ เพื่อทำประตูเบิร์นลีย์ให้ได้ แต่เบิร์นลีย์เล่นเกมรับกันได้ดีมาก และวิ่งสู้นักเตะลิเวอร์พูลกันอย่างเต็มที่ แต่พวกเขาก็ยังคงพยายามหาทางทำประตูต่อไปจนได้จุดโทษนะครับลิเวอร์พูลจึงสมควรแล้วที่ได้เป็นผู้ชนะ เพราะพวกเขาไม่ยอมแพ้ ไม่หงุดหงิด และเชื่อมั่นว่าจะหาหนทางทำประตูเบิร์นลีย์ได้ จนในที่สุดมันก็เกิดขึ้น เรื่องต่อมาฟานไดค์พูดถึงอิซักว่าอิซักเป็นนักเตะมหัศจรรย์ อิซักจะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะคนสำคัญของลิเวอร์พูลได้อย่างแน่นอน การย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลถือเป็นก้าวที่สำคัญของอิซัก อย่างไรก็ตามเขาไม่รู้สึกกังวลเรื่องอิซักในเวลานี้แต่อย่างใดนะครับ และเชื่อว่าอิซักจะทำได้ดีมาก ทั้งเรื่องการยิงประตูและเรื่องการเล่นกับเพื่อนร่วมทีมเหมือนที่เอกิติเก้เริ่มทำได้ และเขามองว่าการที่นักเตะลิเวอร์พูลต้องแข่งแย่งตำแหน่งตัวจริงในสนามกันในเวลานี้ถือเป็นเรื่องที่ดี เพราะการแข่งขันกันภายในทีมจะผลักดันนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนให้ประสบความสำเร็จนะครับ เรื่องต่อมานะครับฟานไดค์พูดถึงคลิปกระแสไวรัลของเขากับอิซักที่เป็นประเด็นดังในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยการออกมาพูดแบบมีเลสไนนะครับไว้ว่าตอนนี้เขาไม่มีทางบอกเด็ดขาดนะครับว่าตอนนั้นเขาพูดอะไรกับอิซักแต่ในอนาคตอย่างข้างหน้านะครับอีกประมาณสัก2ปีหรือ3ปีเขาถึงอาจจะบอกแต่บางมุมนะครับเขาก็จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าตอนนั้นพูดอะไรกับอิซักตลาดนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมาถือเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของอิซักการเจรจาเรื่องการย้ายทีมนั้นลากยาวนะครับและหาข้อสรุปกันได้ยากมากมีเรื่องมากมายเกิดขึ้นในเบื้องหลังเขาและเพื่อนร่วมทีมทุกคนนะครับรวมถึงทุกคนที่เกี่ยวข้องกับสโมสรลิเวอร์พูลจึงดีใจกันมากที่อิซักได้ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลสำเร็จทั้งหมดนั้นก็เป็นบทสัมภาษณ์ของฟานไดค์หลังจบเกมนะครับผมประเด็นต่อมานะครับมาฟังบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของโรเบร์ตสันกันนะครับเรื่องแรกร็อบโบเปิดเผยว่าเขายังคงอยากลงเล่นเป็นแบ็กซ้ายตัวจริงให้กับทีมลิเวอร์พูลอยู่เพราะฉะนั้นแล้วนะครับตอนนี้เขาจึงพยายามผลักดันตัวเองเพื่อกลับไปเล่นในระดับที่เขาทำได้ดีที่สุดให้ได้อีกครั้งเรื่องต่อมาร็อบโบพูดถึงเคอร์เคสในมุมมองของเขาว่าแม้หลายคนอาจจะลืมแต่สำหรับเขาแล้วเขามองว่าเคอร์เคสยังเป็นนักเตะที่อายุน้อยอยู่เขาจึงพยายามช่วยเคอร์เคสเท่าที่สามารถทำได้ แต่ในเวลาเดียวกันนะครับก็ต้องพยายามสร้างความกดดันให้กับเคอร์เคสว่าเขานะครับพร้อมแย่งตำแหน่งเคอร์เคสเสมอ เขาเชื่อว่าเคอร์เคสสามารถพัฒนาขึ้นมาเป็นแบ็กซ้ายหลักของลิเวอร์พูลในอนาคตได้อย่างแน่นอน แต่ฤดูกาลนี้หน้าที่ของเขาก็คือคอยผลักดันและช่วยพัฒนาเคอร์เคสนะครับเรื่องต่อมาล็อบโบพูดถึงเคอร์เคสเพิ่มเติมอีกว่าเขามองว่าเส้นทางอาชีพนักฟุตบอลของเขากับเคอร์เคสไม่ได้แตกต่างกันมากนัก เพราะพวกเขาทั้งคู่มาจากสโมสรระดับกลาง ก่อนย้ายมาเล่นให้กับสโมสรใหญ่อย่างลิเวอร์พูลนะครับซึ่งถือเป็นเรื่องที่ท้าทายมาก สมัยก่อนนะครับเขาย้ายจากฮัลซิตี้มาร่วมทีมลิเวอร์พูลส่วนเคอร์เคสก็ย้ายจากบอร์นมัธมาลิเวอร์พูลการย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลของพวกเขาทั้งคู่เป็นก้าวกระโดดที่ยิ่งใหญ่ โดยส่วนตัวแล้วเขาจึงมองว่าเส้นทางอาชีพนักฟุตบอลของเขากับเคอร์เคสมีความคล้ายคลึงกันมาก การใส่เสื้อลิเวอร์พูลทำให้คุณถูกจับตามองมากกว่าสโมสรเก่า แต่เคอร์เคสก็ปรับตัวได้ดีเลย เพียงแต่เคอร์เคสยังต้องศึกษาและเรียนรู้วิธีการเล่นที่หลากหลายมากขึ้น และต้องรักษาความมั่นใจของตัวเองเอาไว้ให้ได้ และโดยส่วนตัวแล้วนะครับเขามั่นใจว่าในอนาคตข้างหน้าเคอร์เคสจะกลายเป็นแบ็กซ้ายชั้นยอดของลิเวอร์พูลได้แน่นอน ทั้งหมดนั้นก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของโรเบิร์ตสันนะครับผมประเด็นต่อมามาฟังความคิดเห็นของเหล่ากูรูและเหล่านักข่าวที่ออกมาวิเคราะห์วิจารณ์ทีมลิเวอร์พูลหลังจบเกมที่ชนะเบิร์นลีย์กันนะครับ คนแรกนะครับมาเริ่มต้นกันที่ไมก้าริชาร์ดไมก้าริชาร์ดก็ได้ออกมาพูดไว้ว่าชัยชนะที่ลิเวอร์พูลได้รับในเกมกับเบิร์นลีย์เป็นชัยชนะที่โหดร้ายมาก เพราะเบิร์นลีย์ไม่สมควรแพ้ แต่นักเตะระดับโลกของลิเวอร์พูลสามารถลงโทษในจังหวะสำคัญของเกมได้เสมอ ซาร่ายิงจุดโทษเข้าไปได้อย่างยอดเยี่ยม แต่สำหรับทางฝั่งเบิร์นลีย์แล้ว ผลการแข่งขันที่ได้รับกลับมามันโหดร้ายมาก แม้เบิร์นลีย์จะมีตัวผู้เล่นน้อยกว่าลิเวอร์พูลช่วงท้ายเกม แต่เบิร์นลีย์ก็ยังคงเล่นเกมรับได้ดี แต่สุดท้ายกลับมาแพ้เพราะจุดโทษ ผลการแข่งขันจึงไม่ยุติธรรมกับเบิร์นลีย์เลย เพราะผลเสมอคือผลลัพธ์ที่ยุติธรรมมากกว่า คนต่อมานะครับรอยคีนนะครับได้ออกมาพูดไว้ว่าเขาไม่เห็นด้วยกับความคิดเห็นของไมก้าริชาร์ดเพราะในมุมมองของเขานั้นเขามองว่าลิเวอร์พูลสมควรแล้วที่ได้เป็นผู้ชนะเบิร์นลีย์สู้กันอย่างเต็มที่ก็จริงนะครับแต่ลิเวอร์พูลคุมเกมได้ทั้งหมดแม้ลิเวอร์พูลจะขาดคุณภาพในจังหวะสุดท้ายแต่ระหว่างนั่งดูนะครับพวกเราทุกคนก็รู้ตัวกันเป็นอย่างดีว่าลิเวอร์พูลจะหาโอกาสทำประตูได้อีกครั้งเสมอ ส่วนเรื่องที่เคอร์เคสพุ่งล้มจนโดนใบเหลืองนั้นนะครับทางรอยคีนมองว่าการพุ่งล้มของเคอร์เคสนั้นเป็นการกระทำที่บ้ามากๆนะครับเมื่อคุณเป็นนักเตะลิเวอร์พูลคุณไม่สามารถทำอะไรเสี่ยงๆแบบเคอร์เคสได้นะครับโดยเฉพาะเวลาเจอกับทีมคู่แข่งที่รอเล่นเกมสวนกลับอย่างเบอร์ลี่นอกจากเรื่องเงินค่าตัวมหาศาลที่ลิเวอร์พูลซื้อเคอร์เคสจะทำให้ผู้คนจดจำชื่อเคอร์เคสได้แล้วจังหวะพุ่งล้มในเกมกับเบอร์ลี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ผู้คนจดจำชื่อเคอร์เคสมากขึ้นกว่าเดิมนะครับคนต่อมานะครับเดวิดลินนักข่าวสายหงส์ชื่อดังได้ออกมาพูดหลังเกมไว้ว่าการที่ลิเวอร์พูลหาทางเอาชนะทีมคู่แข่งได้ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากๆหากลิเวอร์พูลเสมอกับเบอร์ลี่แบบไม่มีสกอร์ก็คงไม่มีข้อโต้แย้งกันมากนักแต่อย่างใดเพราะทั้งเกมลิเวอร์พูลยิงตรงกรอบเพียง3ครั้งก่อนซาร่าจะได้ยิงจุดโทษแต่สุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลก็เป็นผู้ชนะเขาจึงรู้สึกเห็นใจเบอร์ลี่มากตอนนี้แชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลนำหน้าทีมอาร์เซนอลอันดับที่2ห่าง3แต้มแล้วคนต่อมามาร์คโจนนักข่าวจากเดอะมิเรอร์ได้ออกมาพูดไว้ว่าแม้นักเตะลิเวอร์พูลจะเล่นด้วยฟอร์มที่ไม่ไหลลื่นแต่ลิเวอร์พูลก็ยังหาทางเก็บชัยชนะได้ทุกครั้งเกมกับเบอร์ลี่อาจเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลโชคดีกว่าเกมนัดก่อนๆแต่3แต้มที่ได้รับกลับมาจากเบอร์ลี่ถือเป็น3แต้มสำคัญพอๆกับ3แต้มที่ได้ตอนช่วงใกล้จบฤดูกาลนะครับ คนต่อมานะครับคริสบอสคอมนักข่าวสายหงส์จากเทเลกราฟได้ออกมาพูดไว้ว่าลิเวอร์พูลมีออร่าแบบทีมแมนยูสมัยเฟอร์กี้บางทีพวกเราควรเริ่มเรียกสิ่งนี้ว่าอาร์เนอร์ไทม์นะครับด้วยซ้ำเพราะยิ่งคู่แข่งใกล้จะหยุดลิเวอร์พูลได้เท่าไหร่ความกังวลของคู่แข่งกลับเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนความรู้สึกว่ายังไงก็ต้องโดนยิงเกิดขึ้นและสุดท้ายก็เกิดขึ้นจริงเสมอ คนต่อมาคาราเกอร์ได้ออกมาเปิดเผยว่าเบอร์ลี่ไม่สมควรต้องมาแพ้ลิเวอร์พูลแบบนี้เลยฮันนิบาลตัดสินใจได้โง่มากๆบ้าไปแล้วเขาคิดอะไรอยู่คนต่อมานะครับฟิลแม็กนาวตี้นักข่าวจาก BBC Sport วิเคราะห์ว่าลิเวอร์พูลชุดนี้แม้ยังไม่ท็อปฟอร์มแต่เต็มไปด้วยความแข็งแกร่งทั้งทางกายและจิตใจหลังสามารถทำประตูชัยช่วงท้ายเกมสำเร็จถึง4นัดติดต่อกันอย่างต่อเนื่องคนต่อมาพอครอสนักข่าวสายหงส์จากลิเวอร์พูลเอ็กโคเปิดเผยว่าในมุมมองของเขานั้นเขามองว่าลิเวอร์พูลไม่ได้เล่นแย่ทุกนัดแต่อย่างใดนะครับคู่แข่งที่ลิเวอร์พูลต้องเจอในพรีเมียร์ลีกช่วงนี้ล้วนเป็นทีมที่แข็งแกร่งบอร์นมัธอยู่ในอันดับที่4ในเวลานี้เกมเยือนนิวคาสเซิลก็เจอกับสถานการณ์ดราม่าเรื่องอิซักส่วนอาร์เซนอลก็อยู่ในอันดับที่2ในเวลานี้แม้เกมกับเบอร์ลี่ลิเวอร์พูลจะเล่นได้ไม่ดีนักแต่การเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องถือเป็นสิ่งที่ทีมที่จะได้แชมป์เขาทำกันนะครับ และคนสุดท้ายนะครับเฮนรี่วินเทอร์นักข่าวบอลชื่อดังนะครับเปิดเผยว่าชัยชนะที่ลิเวอร์พูลได้จากการเจอเบิร์นลีย์เป็นการส่งคำเตือนไปยังทีมคู่แข่งทุกทีมว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ไม่ยอมแพ้และจะกดดันคู่แข่งจนกว่าจะพลาดเช่นจังหวะที่ฮันนิบาลทำแฮนด์บอลนะครับ การที่ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ไม่ยอมแพ้และสู้แบบไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนะครับคือเหตุผลที่ทำให้ลิเวอร์พูลได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วและถูกยกเป็นตัวเต็งอีกครั้งในฤดูกาลนี้และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของทีมลิเวอร์พูลในตอนนี้ก็คือลิเวอร์พูลเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกทั้งที่นักเตะแต่ละคนและทีมลิเวอร์พูลยังไม่ได้โชว์ฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเองออกมาด้วยซ้ำนะครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นของเรากูรูและนักข่าวที่ออกมาวิเคราะห์วิจารณ์ทีมลิเวอร์พูลหลังจบเกมที่ชนะเบิร์นลีย์นะครับผมประเด็นต่อมานะครับมาเจาะแท็กติกเกมรับของลิเวอร์พูลในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลนี้กันนะครับล่าสุดมาร์คแคลรี่นักข่าวสายข้อมูล Data จาก The Athletic สื่อคุณภาพก็ได้ออกมาวิเคราะห์ไว้ว่าแท็กติกช่วงเล่นเกมรับของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้แตกต่างจากฤดูกาลก่อนนะครับโดยฤดูกาลก่อนนะครับช่วงลิเวอร์พูลได้มีโอกาสเล่นเกมรับอาร์เนอร์จะสั่งให้ลูกทีมถอยลงมาตั้งรับ 2 รูปแบบด้วยกันนะครับโดยรูปแบบแรกนั้นนะครับจะเป็นรูปแบบระบบ 4-2-4 แบบ mid block กลางสนามโดยจะให้กองกลางเบอร์ 10 ดันนะครับขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งกองหน้าเบอร์ 9 ของทีมคอยไล่ pressing คู่แข่งขณะที่ปีกซ้ายและปีกขวาจะยืนสูงในแนวรุกคอยบล็อกการส่งบอลทางด้านข้างของทีมคู่แข่งนะครับและรูปแบบต่อมาก็คือการเล่นเกมรับในระบบ 4-2-3-1 นะครับทั้ง2รูปแบบนั้นก็เป็น2รูปแบบที่ลิเวอร์พูลใช้ในฤดูกาลก่อนนะครับแต่ในฤดูกาลนี้นะครับรูปแบบการเล่นเกมรับของลิเวอร์พูลมีความแตกต่างออกไปเล็กน้อยฤดูกาลนี้เมื่อลิเวอร์พูลถอยลงมาตั้งรับ mid block หากมีโอกาสนะครับลิเวอร์พูลจะเล่นเกมรับในระบบ 4-3-3 โดยมีความคล้ายคลึงกับฤดูกาลที่แล้วตรงที่กองกลางเบอร์ 10 จะดันขึ้นไปอยู่ในแนวเดียวกันกับกองหน้าเบอร์ 9 นะครับและซาร่ายังคงยืนสูงทางปีกขวาแต่กักโปนะครับปีกซ้ายจะถอยลงมาเล่นเกมรับในตำแหน่งกองกลางโดยยืนอยู่ในระดับเดียวกันกับกองกลางนะครับซึ่งการเล่นเกมรับรูปแบบนี้นะครับเป็นระบบที่นำมาใช้ในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลนี้ถึง3เกมแล้วนะครับได้แก่เกมเจอบอร์นมัธเจอนิวคาสเซิลและเจออาร์เซนอลนะครับส่วนเหตุผลหลักที่ทำให้อาร์เนอร์เปลี่ยนรูปแบบระบบเกมรับนั้นทางมาร์คแคลรี่วิเคราะห์ไว้ว่าเป็นเพราะอาร์เนอร์ต้องการแก้ปัญหาฤดูกาลที่แล้วที่กองกลางคู่ของลิเวอร์พูล ถูกดึงนะครับออกจากตำแหน่งตอนเล่นเกมรับจนเกิดพื้นที่ว่างให้คู่แข่งโจมตีนะครับและเป็นเพราะอาร์เนอร์ต้องการให้ซาร่ายืนอยู่ในพื้นที่แดนหน้าเพื่อรอเล่นเกมสวนกลับนี่จึงเป็นรูปแบบการเล่นเกมรับของลิเวอร์พูลที่ลิเวอร์พูลนำมาใช้ในฤดูกาลนี้หากลิเวอร์พูลมีโอกาสได้เล่นเกมรับซึ่งรูปแบบการเล่นเกมรับรูปแบบใหม่นี้นะครับจะถูกทดสอบอีกครั้งในสัปดาห์นี้ที่ลิเวอร์พูลจะต้องลงแข่งเกมแชมเปี้ยนลีกที่เจอกับแอตเลติโกมาดริดและเกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์นะครับที่แข่งกับเอเวอร์ตัน ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข้อมูลจากทางมาร์คแครีนะครับผมประเด็นต่อมานะครับมาฟังเรื่องที่น่าสนใจก่อนลิเวอร์พูลลงแข่งกับทีมแอตเลติโกมาดริดในช่วงคืนวันพุธนี้เวลา 2:00 นเรื่องแรกนะครับอาร์เนอร์นะครับจะออกมาแถลงข่าวก่อนเกมช่วงคืนนี้เวลา 3 ทุ่มครึ่งบ้านเรานะครับ เรื่องต่อมานะครับฤดูกาลนี้แอตเลติโกมาดริดเริ่มต้นได้ไม่ดีเลยนะครับ4เกมที่ผ่านมาในลีกเพิ่งชนะเกมล่าสุดเท่านั้นทำให้ตอนนี้แอตเลติโกมาดริดอยู่ในอันดับที่ 11 ของลาลิก้านอกจากนั้นแล้ว4นักเตะของพวกเขาอย่างฮูเลียน อัลวาเรส เลอนอกมอง ดาวิสฮังโกและกอนซาเลสนะครับอาจไม่ลงแข่งกับลิเวอร์พูลในช่วงคืนวันพุธนี้ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจก่อนลิเวอร์พูลลงแข่งกับทีมแอตมาดริดประเด็นต่อมานะครับมาฟังข่าวตลาดนักเตะที่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลกันนะครับเรื่องแรกจอห์นครอสนักข่าวจากเดอะมิเรอร์ออกมาอ้างว่าแมนซิตี้เตรียมเปิดศึกกับลิเวอร์พูลนอกสนามอีกครั้งด้วยการรอเซ็นฟรีมาร์คเกอีกองหลังพาเลซเหมือนกับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ช่วงนี้เกอีจะมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมมากมายได้แก่เรอัลมาดริดบาร์ซ่าบาเยิร์นอินเตอร์และยูเวนตุสแต่เกอีน่าจะอยากเล่นในพรีเมียร์ลีกต่อไปมากกว่าเรื่องต่อมาเฟเซอร์เทเชอร์นักข่าวจากทอล์กสปอร์ตออกมาอ้างว่าลิเวอร์พูลกำลังสนใจยอทีโมคิโอกองกลางดาวรุ่งวัย 17 ปีของทีมอาแจ็คอยู่โดยโมคิโอได้รับฉายาว่านิวไรอันกาเฟนแบร์กเพราะมีสไตล์การเล่นคล้ายกราฟนะครับโมคิโอเป็นกองกลางที่มีความสามารถรอบด้านเล่นได้ 3 ตำแหน่งได้แก่เซนเตอร์แบ็กกองกลางตัวรับและแบ็กซ้ายและมีรูปร่างสูงประมาณ 182 เซนติเมตรทั้งที่อายุ 17 ปีและใช้เท้าซ้ายได้ดีที่ผ่านมาลงเล่นให้กับทีมอาแจ็คชุดใหญ่ไปแล้ว 21 นัดทำได้ 2 ประตูนอกจากลิเวอร์พูลแล้วแมนยูเชลซีก็สนใจโมคิโออยู่ด้วยเช่นกันในเวลานี้อย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างลิเวอร์พูลและอาแจ็คเริ่มแนบแน่นกันมากขึ้นเรื่อยๆหลังจอห์นไฮติงกาผู้ช่วยอาร์เนอร์ได้ย้ายไปทำงานเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ให้กับอาแจ็คนอกจากนั้นแล้วในทีมอาแจ็คยังมีนักเตะดาวรุ่งอย่างยาลอสและแมคโคเนลไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ด้วยสัญญายืมตัวที่อาแจ็คอยู่ด้วยในเวลานี้นะครับนี่ก็เป็นข่าวตลาดนักเตะประจำวันนี้นะครับเบื้องต้นนะตอนนี้นะครับเรานักข่าวสายหงเทียนหนึ่งรวมถึงเดวิสออนสตีนและโรมาโน ก็ยังไม่ได้ออกมารายงานหรือออกมาปฏิเสธข่าวของเกอีกับแมนซิตี้และข่าวของโยชิโมคิโอแต่อย่างใดในเวลานี้นะครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับผม